เป็นช่างซ่อมรถ เย็บฮอดผ้าบัดนี้ โอ้ย ตายแล้ว นี่เด้อ วิชาที่ลูกได้ร่ำเรียนมามื้อนี้ ปู่ย่าตายายได้สอนมาแต่เล็กแต่น้อยเนาะ วันนี้มาเป็นช่างซ่อมรถแล้ว บ่อยากเฮ็ดงานบ้านงานเรือน แต่เขาก็สอนมาเนาะ ซุมื้อนี้ก็ได้ใช้แล้วเด้อ บ่ต้องเสียดายหรอกแม่หลวง บ่ต้องเสียดายหรอกอีพ่ออีแม่ ผมได้เอามาใช้หมดแล้วล่ะ ซุมื้อนี้ ทุกวันนี้ ผมเข้าใจแล้วล่ะ ถึงเหตุผลหลายๆ อย่าง ที่พยายามสอนผมทุกอย่าง แต่ผมก็ดื้อ ไม่เอาสักอย่าง เป็นช่างซ่อมรถ เย็บฮอดผ้าบัดนี้ โอ้ย ตายแล้ว เฮ็ดหลังคาสลูป ผ้ามันฉีก หล่นมาใส่หัวปัก ขับรถมา นึกว่าอะไรหล่นมา หล่นมาทั้งเหล็ก ปัก โอ้ย ตาย บ่แม่นของง่ายเด้เนี่ย สิกลับใส่เข้าไปนี่ สิได้รื้อสลูปลงทั้งตัวแหละ ง่ายๆ ก็บ่เคยมีมาให้เฮ็ดเลย เหลือมาถึงนี่ก็เหลือแต่กระดูกทั้งนั้น โอ้ บ่มีเนื้อเลย แบ่งเนื้อมาให้กินบ้างก็ได้